90 วินาทีทำให้ได้มากที่สุดนะครับ หมวดหมู่ของพวกคุณก็คือ แผนกผักผลไม้ แบมบูห้ามหัน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราดูว่าลูกศรชี้ทางไหนคนนั้นเป็นคนใบ้โอเคไหมครับผักขมสตางค์
โอเคค่ะ
พร้อม 90 วินาทีทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ฟังไหนคะเอาอะไร
เรามีแครอทนะ เขาเรียกแครอทหน่อยเรามี
ผักกาดนะ
เขาเรียกผักกาดอะ
คะน้านะ ต่อไป
โอ้โห
ประเทศจีน
อะไรอ่ะ
ชื่อนำเหมือนสัตว์ประเภทหนึ่งที่อยู่ในป่ามีเขา
สัตว์ หลินปิงหลินปิง
สัตว์เป็น
วันคริสต์มาส
กวางเรนเดียร์แล้วทำไมอ่ะ
กว่า
กวางอะไรครับกวางมาถูกแล้ว
กวาง กวางแตงกวากวางกวางอะไรอ่ะ
ตึงลุงตุงตุง
กวางตุ้ง
ต่อไปต่อไป
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
มะนาว
ต่อไป
เผ็ดมาก
พริก
แต่เล็ก
ขี้หนู
เป็นสีม่วง
มะเขือม่วง
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีหนามด้วย ข้ามข้าม
ข้าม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 
ข้ามอ่ะ
จิ้มจิ้ม
ซิม
ที่เป็นคุณไข่วันจังเก้นอะ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนหมอนทอง
เก่งนะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว
เร็วเร็วเป็น
ตอนต้น
เร็ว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  อะไรทหารเออ
ไม่ใช่ สีขาว
ขาวไม่ได้ข้ามมาต่อไปครับ
เออ
โอ้โห
เร็วเร็ว
ยากมากอ่ะ
เป็นลูก
ผักกาด
หมดเวลาโอ้ เฮ้ย
เก่งมากเก่งมากอะไรจิ้มจิ้มนะจิ้มจิ้มอะไรนะ
คราวนี้เราต้องตั้งใจนะ
ค่ะ
เราต้องพยายามใบ้ให้ได้เร็วขึ้นเมื่อกี้เห็นฝ่ายชายเขาเลยแล้วไอ้พวกนี้มันเจนเขามาบ่อยเขารู้ เราไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าเราพูดคำไหนแล้วเพื่อนเราน่าจะเก็ตพูดให้เร็วขึ้น
ได้ค่ะ
โอเคไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วแผนกของพวกคุณก็คือผักผลไม้เหมือนเดิม พร้อมนะครับ90 วินาทีทำให้ได้เร็วที่สุดนะถ้าไม่มั่นใจหรือ เดี๋ยวพี่จะพยายามช่วยถ้ามันไม่ได้จริงๆข้ามไปก่อนพร้อม90 วินาทีเริ่มครับ
สีม่วงม่วงขาวขาวใหญ่ๆ
มังคุด
ไม่ใช่
หั
มีคำนั้นมีคำว่าหัว
วโตหัวอะไรผักกาด ข้ามข้าม
ข้ามเอามา
โอ้โห อาบังขาย
อาบังไข่รสติเอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผลไม้
ที่เป็นแบบเมล็ดพืชอะ
ตำเอ้ยส้มตำเอ้ยมะเขือเอ้ยอะไรอะมะละกอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
ข้ามเถอะ
ข้าม
เอาอีกแล้ว
เป็นสีม่วงม่วงเล็กๆ
เพิ่งตอบไปอะ
เมื่อกี้พูดไป
มังคุด
ซินเดอเรลล่า
ฮาโลวีนผัก
ฟักทอง
ซินเดอเรลล่า
ฮาโลวีนผัก
ฟักทอง
อุ้ยหลุดปากเร็วเร็ว
เป็น อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อย่างเงี้ย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
มะม่วงมะม่วงมะม่วง อกล่อง
พี่นิกกี้พี่นิก
พี่นิกกี้
มีนอ
และ
มีน้อง ช่วยมาช่วยมา
กว่า
กวาแตงกวา
มีคำว่าแตงครับ
แตง
ประเทศเราอะ
แตงไทย
ง่ายง่ายง่าย
easy อะไรอะ
ลิงชอบกินอะไร
ลิงชอบกินกล้วยกล้วย
กล้วยอะไร
นี่นี่หอม
ไม่ใช่
น้ำว้ากล้วยและมือนาง
หมอน
หมอน
ทอง
ไม่ใช่
หมอนแล้วเนี่ย
หมอน
สีเขียว
บรอกโคลี
มีอะไรอีกเร็ว
มะม่วงมะนาว
มะกรูด
อีกอันหนึ่ง
อะไร
น้ำหอมอ่ะดู
มะละกอหอมอ่ะ
ส้ม
ใสๆ
เป็นน้ำอะไรน้ำอะไร
ใสๆหอมๆอ่ะ
ลิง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 เก็บอะไร
เทียนเทียน
เง